เนี่ยผมอะมาทำงานเป็นคนสวนที่หมู่บ้าน แล้วทีเนี้ย มันก้มๆเงยๆมันทำงานหลายหน้าหลายอย่าง ไม่ว่าจะปลูกต้นไม้ปลูกหญ้า ตัดหญ้ามันก็ทำให้หลังเนี่ย หลัง สะบะหลังยอก ลามไปถึงเอว เป็นมาเป็นมาเวลานานแล้ว ซื้อยามากินก็ ค่อยยังชั่วกลับไปสักพักนึงก็กลับมาเป็นอีก เพื่อนมาแนะนำให้ผมกินตัวยาสองตัวนี้พอผมกินเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็รู้สึกดีขึ้นมาก เพราะฉะนั้นผมอยากให้ เพื่อนๆได้ลองดู การเจ็บหลังเจ็บไหล่เนี่ย มันก็จะดีขึ้น เส้นคลาย ภายในดี แล้วก็ไม่มีผลต่อร่างกาย เพราะมันเป็นยาสมุนไพร
ขอบพระคุณคุณลูกค้าจากแคมเปญ End of the Year Story ที่ส่งมาแบ่งปันเรื่องราวเป็นวิทยาทานกันนะครับ
ส่งทั่วไทย ใหม่สดจากที่นี่ที่เดียว ซื้อซ้ำบอกต่อมายาวนานกว่า สามสิบ ปีใกล้ชิด ไลน์ แอดอรรถวุฒิหรือโทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์